สวัสดีค่ะ MP Channel ค่ะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วเราก็จะมีอะไรต้องทำวันนี้ค่ะ ที่สวนเช่นเดิมนะคะ วันนี้ทำงานที่สวนเหมือนเดิมค่ะ เพราะหญ้าขณะนี้กำลังเป็นพื้นที่ปรับปรุงนะคะ ที่สวนหลังบ้านนะคะ เราก็ลงหญ้าเมื่อ2-3 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยกำลังเขียวเลยค่ะ ก็หญ้าเก่าก็ทิ้งไป อันนี้ก็ ฮัลโหล
Hi there.
อันนี้สามีนะคะกำลังจะเอาขุดหญ้าเก่าออก มันไม่สวยค่ะ ลงหญ้าใหม่ค่ะ แล้วมนก็จะเอาหญ้าใหม่ หญ้าใหม่ลงนะคะ อันนี้หญ้าใหม่ลง อันนี้ดินเราก็เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ เตรียมดินไว้แล้ว แต่หินก็ยังมีพอมีอยู่ อันนี้คือหญ้าใหม่นะคะ หญ้าใหม่ที่ใส่2 อาทิตย์ที่แล้วกำลังจะลงหญ้าใหม่ตรงนี้ด้วยนะคะ เคลียร์เยอะแยะค่ะ แอปเปิลแอปเปิลหล่น กินแอปเปิลหน่อยไหมเหนื่อย ลูกไหนดีเนาะลูกอวบๆอยู่ไหน ลูกอวบๆตรงนี้ดีไหมโอ้ลูกนี้ใหญ่นะ นี่ สดๆ ลูกนี้ใหญ่มากเลยค่ะ สดๆ จากต้นเลยค่ะ นี่ก็ปูหญ้าเสร็จแล้วนะคะ ปูหญ้าเสร็จแล้วค่ะ หลังบ้านของเรานะคะ ตอนนี้เราก็เพราะว่าต้นแอปเปิลมันใหญ่ มันใหญ่มาก เราก็เลยเอาหญ้าลงเพื่อจะให้มีพื้นที่ เยอะขึ้นอีกนะคะ ปกติตรงนี้มนจะปลูก พืชผักสวนครัวนะคะ ปลูก runner bean ปลูกถั่ว แต่ตอนนี้มนไม่มีเวลาแล้วค่ะ ไป ทั้งทำงานทั้งทำสวน แล้วก็บ้านที่จำปาดงด้วย ก็เลยไม่ค่อยมีเวลา พืชผักสวนครัวเราก็เลยย้ายมาเอาใส่กระถางไว้กินพอได้กินนะคะ อันนี้ก็สะระแหน่ โหระพา ต้นพริกก็มีนะคะพริกของเราก็มีนะคะ น้ำขังเลยนะเนี่ย นี่พริกของเรานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของแล้วก็ถังใส่ทำปุ๋ยนะคะ เลยนะคะ นี่ อันนี้ แอปเปิลเขียวสำหรับทำกับข้าวนะคะทำอาหาร กำลังจะสุก งานก็มีเรื่อยๆนะคะ ที่สวนทำสวนเนี่ยแหละค่ะ มนก็ชอบทำนะคะเสาร์อาทิตย์มนก็ จะออกมาทำสวนนะคะ ขอเวลานั่งพักแป๊บหนึ่งค่ะ ใกล้ๆจะเสร็จแล้วค่ะทำสวนวันนี้ ก็กุหลาบสวยไหมคะ สีสวยมากนะคะ มันก็ทำสวนค่ะเสาร์อาทิตย์ ดื่มน้ำชาร้อนๆค่ะ ข้างในข้างนอกมันหนาวข้างในมันก็จะได้อบอุ่นนะคะ แต่วันนี้ก็มีแดดนะคะ ท้องฟ้าสวยงามมากนะสีดู ท้องฟ้าสีฟ้าโปร่งใสมากเลยค่ะ มนชอบสวนค่ะ เพราะว่าบ้านเรือนไทยที่เมืองไทยมนก็จะไปทำสวนเหมือนกันสำหรับเวลาเรา retire นะคะ เราเกษียณแล้วมนก็จะกลับไปเมืองไทยสัก 3-4 เดือน แล้วก็หนีหน้าหนาวก็หน้าร้อนก็จะมาอยู่ที่นี่นะคะ ไปไปมามาค่ะ เราเป็นคนโชคดีคนหนึ่งที่มีบ้านสองบ้านนะคะ อยู่สองประเทศมันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะ โชคดีมากๆเลยค่ะ อากาศหนาวที่นี่เราก็ไปอยู่เมืองไทย ก็ใช้เวลา ไปไปมามาค่ะ อนาคตไม่แน่ไม่นอนค่ะ อาจจะไปอยู่เลยหรือว่าถ้าร้อนเราก็กลับมานี่มันมีสองช้อยให้เลือกเราก็เป็นผู้ที่โชคดีคนหนึ่งนะคะ ก็ มานี่เราก็คิดถึงบ้านค่ะคิดถึงเมืองไทยค่ะ FC ไปไหนก็ไม่ลืมเมืองไทยนะคะ อยู่นี่33 ปี มนก็ไม่เคยลืมเมืองไทย นะคะ มาอยู่ที่นี่มากอายุมากกว่าที่อยู่เมืองไทย มนอยู่เมืองไทยนี่ประมาณ อายุถึงอายุ26นะคะ ตอนนี้ก็ จะเลข6แล้วก็ มากพอสมควรนะคะ มากพอสมควร ก็มันหาซื้อได้ แต่ว่ามันทำกินมันไม่ค่อยเหมือนที่เมืองไทย รสชาติมันไม่เหมือนนะคะ อาหารไทยมีให้กินเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็เลือกได้นะคะ แต่ถ้าคนอยู่ต่างประเทศนี่จะรู้ว่าไปซื้ออะไรมันก็แพงนะคะ ของที่เขาส่งมาจากเมืองไทยอย่างมะเขือนี่โลหนึ่งก็ประมาณ 400-500 บาทนะคะ มะละกอก็ 460 บาทต่อกิโลนะคะ มันแพงมาก อย่างพริกก็ไม่เปลืองเท่าไหร่ค่ะ เราไปเมืองไทยแล้วก็ขนมาแบบแช่แข็งเอาไว้ มันก็พอโอเคนะคะ อะไรที่เอามาได้เราก็เอามา พริก มะกรูด พวกเนี้ยใบมะกรูด ตะไคร้ ข่า ตะไคร้ มันแช่แข็งได้เราก็เอามานะคะ ก็ทนพอใช้ได้นะคะ ซื้อแต่ของสดที่จะมาทำกับข้าวกินนะคะ ก็ชม MP Channel ค่ะ เป็นช่องเล็กๆที่เรากดตั้งขึ้นมาเพื่อติดตามลุงพลป้าแตนนะคะ เพราะว่ามนก็ดีใจที่ลุงไปอยู่จำปาดง เพราะเป็นบ้านเกิดของมนเองนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ที่เข้ามาติดตาม MP Channel ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย